เดี๋ยววันนี้ครับเรามาดูกันว่าเด็กฝึกงานในออฟฟิศของเรามีความรู้เกี่ยวกับสัญลักษณ์อันตรายมากน้อยแค่ไหนไปดูครับ สวัสดีครับพี่ชายมาผ่อนคลายสมองกันหน่อย ตอบมานะครับว่านี่คือสัญลักษณ์ที่มีความหมายว่าอะไร
วัตถุ Wi-Fi ครับ
น่าจะ Wi-Fi
ต่อไปครับ
ระวังระเบิดมั้งครับ
มีความรู้ครับ
อันนี้เหมือนจะแบบว่าทำให้ระเบิดไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รูปนี้มีความหมายว่าอะไรครับ
แก๊ส แก๊สแน่นอน
แกแน่นอน
ผมเชื่อ
น่าจะแบบว่า มีการ์ดเหรอไม่รู้เหมือนกัน
นี่เหมือนขวดเหล้าเลยครับ ระวัง ของมีคมนะครับ